ใหม่ ท่านบุญเลิศ บุญรุปกรณ์ ท่านแม่เลี้ยงวรรณี ลิทองกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท วี พี เอ็น Collection จำกัด ในนามของทุกภาคส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะผู้อำนวยการโรงพยาบาล ท่านผู้แทนผู้กำกับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม รอบบริเวณ ที่แพร่ระบาด กระจายไปทั่วโลกทบ จากการติดเชื้อจากกระแสข่าวต่างๆตามที่มีการประกาศตามสื่อมวลชน ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ตามข้อสั่งการของท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ตั้งจุดตรวจด่านคัดกรอง การวัดเฝ้าระวังกลุ่มผู้เปราะบาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเว้นระยะห่าง Social Distancing ทางสังคมนะครับ
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ของผมเองนะครับท่านสุรศักดิ์ท่านนายกเทศมนตรีถึงสองแห่งครับทางป่าป้องกับทั้งห้วยหองไข่เนาะดอยสะเก็ดที่หักและเคารพครับก่อนอื่นครับต้องขอบพระคุณท่านพี่น้องดอยสะเก็ดของผมถึงหมดถึงมวลครับได้ได้กรุณามาครับสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับการทำให้บ้านเมืองเขามีความสมบูรณ์แบบนะครับของจังหวัดเชียงใหม่โดยมีการสร้างโรงกำจัดปุ๋ยณที่นี้ขึ้นมานะครับท่านครับทางที่ดีที่สุดของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับอยากจะให้สถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่หนึ่งครับที่คนจากทั่วโลกได้มาดูขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร วี พี เอ็น ครับที่วันนี้เองได้เห็นความสำคัญของพี่น้องรอบๆพื้นที่แห่งนี้นะครับโดยที่เขาได้จัดโครงการหมู่ฮอบ่ทิ้งกันนะครับภายใต้เรื่องต่างๆแล้วเนี่ยครับมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เราเองคงจะต้องมา ฮื้อใจซึ่งกันและกันนะเชียงใหม่ครับได้รับการดูแลจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่โดยการอำนวยการท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งท่านเองได้มีนโยบายในการจะทำให้เชียงใหม่เองครับเป็นเมืองที่ปลอดจากโควิดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องชื่นชมกับท่านผู้บริหารดอยสะเก็ดครับว่าที่แห่งนี้บ่มีใครที่มี การติดเชื้อโควิดแม้แต่คนเดียวนะครับอันนี้ครับเป็นสิ่งที่ท่านเป็นน้องดอยสะเก็ดเองครับได้แสดงออกถึงความมีระเบียบความมีวินัยของท่านเองทำให้พื้นที่ของอำเภอแห่งนี้ปลอดจากโควิดนะครับเป็นหนึ่งในอำเภอที่เป็นตัวอย่างตึงเท่าห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ที่ผมมั่นใจครับว่าตึงเท่าห้าอำเภอถ้าทำได้อย่างดอยสะเก็ดแล้วเชียงใหม่เองครับจะเป็นเมืองที่ปลอดจากโควิดจะเป็นเมืองที่มีความน่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปนะครับ
ผู้บริหารตลอดจนทีมงานบริหารของ วี พี เอ็น นะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้บริหารศูนย์จัดการ ขยะนะครับที่ดอยสะเก็ดเนี่ยทาง วี พี เอ็น กับ พี่น้อง ชาวดอยสะเก็ดนะครับ ผู้กำกับหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน สมาชิก พี่น้องนะครับชาวอำเภอดอยสะเก็ด ตลอดจนนะครับ ต้องมีข้อจำกัด บาง มีข้อจำกัดบ้างนะครับหลายๆที่เราได้ ปฏิบัติตน ตามมาตรการต่างๆนะครับซึ่งทำให้ เราสามารถควบคุมเป็นความร่วมไม้ร่วมมือเป็นความเสียสละของทุกภาคส่วน นะครับทั้ง กรรมการ ทีมงานเครือข่าย มี เครือข่ายอสม นะครับรพสต
จะเป็นผู้แทนในการรับมอบ และจากนี้ไปจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค รับเชิญทั้งเจ็ดท่านเลยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดและก็หมู่ที่แปดตำบลป่าป้องครับ ครับ หนึ่งสองเจ็ดแปดนะครับและแคว้นคำครับ หมู่สี่แล้วก็หมู่สิบเอ็ดเชียงดอยนะครับดังๆครับนะครับแต่พี่น้องประชาชนดอยสะเก็ดเรานะครับ ท่านที่สองครับมอบให้กับแทนคำขอบคุณใหม่ขวัญใจคนเชียงใหม่เฮาครับ ท่านที่สามครับมอบให้กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ปล่อยแล้วครับเอาเลย
สองหนึ่งครับขอเสียงปรบมือรอบหนึ่งครับ โครงการคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณท่านบุญเลิศ ท่านนี้บอยวิทย์กุลนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอดอยสะเก็ดขอบคุณส่วนราชการของกรมจัดการขยะบริษัทวีพีเอ็นครับและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องอสม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และท่านขอระบบแบบครบวงจรของอบจเชียงใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณรถปฐมพยาบาลจากโรงพยาบาลดอยสะเก็ดและจากทุกนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยงานที่ได้หน่วยงานรวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภคเหล่านี้นั้นจะ
นะครับ ก็จะต้องปฏิบัติให้เคยชิน เพราะว่าณขณะนี้เรายังไม่ ขอความร่วมมือ นะครับจาก พี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับ เรา ทนมาได้แล้วนะครับเราอดทนต่อสู้มา ก็ให้มันมั่นใจจริงๆนะครับผม